สวัสดีค่ะ และนี่คือช่อง KateNana Pa Pai นะคะสำหรับคลิปนี้เป็น EP ที่ 2 ค่ะ เรามาเที่ยวจีนกับทัวร์รูทคุนหมิง ต้าลี่ลี่เจียง แชงกรีล่าทั้งหมด 6 วัน 5 คืนนะคะ และสำหรับคลิปนี้เป็นวันที่ 4 แล้วนะ จะบอกว่าการมากับทัวร์ตอบโจทย์พวกเรามากๆนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าสะดวกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่พักอาหารรถพาเที่ยวนะคะ เพราะว่าสถานที่แต่ละที่เนี่ยค่อนข้างไกลนะคะ การที่ให้ทัวร์จัดการให้เนี่ยรู้สึกว่าสะดวกและตอบโจทย์มากๆเลยเป็นยังไงไปดูกันเลยนะคะ และต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองแชงกรีล่าค่ะ เมืองนี้เป็นที่ราบสูงมากกว่า 3,000 เมตรจากระดับน้ำทะเลนะ การเคลื่อนไหวร่างกายเพียงเล็กน้อยอย่างการเก็บกระเป๋าเดินทางก้มๆเงยๆแค่นี้ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่า heart rate พุ่งไปถึง 126 เหมือนกำลัง cardio อยู่เลยนะคะ เหนื่อยมากๆเลยแหละ และจุดแรกในวันนี้นะคะ มาเที่ยวแชงกรีล่าต้องไม่พลาดที่นี่ค่ะ วัดลามะทรงจ้านหลินนะคะ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของจีนนะ เป็นวัดทิเบตที่ใหญ่ที่สุดในมณฑลยูนนานเลยนะ และการขึ้นไปเที่ยวด้านบนนะคะ จะต้องเดินขึ้นบันไดไปถึง 146 ขั้นเลยนะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะร่างกายเราไม่ไหวจริงๆนะ เดินขึ้นไปไม่ถึงแน่ๆค่ะ แต่ว่าก็อยากขึ้นนะคะ เลยขอใช้เงินแก้ปัญหานิดนึงนะ เรายอมเสียเงินจ้างรถรับส่งคนละ 50 หยวนนะคะ แล้วเราก็ได้ขึ้นค่ะ และนี่คือบรรยากาศด้านบนนะคะ วัดลามะเป็นวัดทิเบตค่ะ การตกแต่งเสาผนังเนี่ยจะเป็นหินนะคะ มีหลังคาทองแดงที่ปิดด้วยทอง แล้วก็เป็นวัดพุทธที่มีอายุเก่าแก่มากกว่า 300 ปีนะคะ และที่นี่นะคะ สามารถรองรับการทำพิธีสวดมนต์ของพระเนี่ยได้มากถึง 1,600 รูปเลยนะคะ และมีพระจำวัดมากตลอดปีค่ะ จีวรพระก็จะเป็นสีแดงเลือดหมูแบบนี้นะคะ ด้านในเราไม่สามารถถ่ายรูปได้นะคะ สามารถถ่ายได้แต่ด้านนอกค่ะ เห็นมีแดดแบบนี้เนี่ย อุณหภูมิตอนนี้คือหนาวติดลบเลยนะคะ หนาวมากๆเลยค่ะ วิวด้านบนคือสวยนะคะ มองเห็นภูเขาหิมะไกลๆด้วยค่ะ และมาต่อกันที่จุดชมวิวทะเลสาบนาปาไห่ค่ะ เป็นทะเลสาบขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่บนความสูง 3,270 เมตร จากระดับน้ำทะเลนะคะ ที่นี่รายล้อมไปด้วยทุ่งหญ้าแล้วก็เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำ มีภูเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะในช่วงฤดูหนาวนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งอาหารของฝูงม้า ฝูงจามรี แล้วก็ฝูงแกะค่ะ และอุณหภูมิตอนนี้นะคะ คือหนาวเย็นมากๆเลยค่ะ ยิ่งมีลมพัดมานี่คือหนาวเย็นสุดๆไปเลยค่ะ ก่อนออกจากเมืองแชงกรีล่าก็ได้เวลาทานมื้อกลางวันกันอีกแล้วนะคะ ที่นี่เป็นภัตตาคารในตัวเมืองค่ะ จะบอกว่าอาหารที่เมืองนี้ค่อนข้างมันนะ เพราะว่าอากาศหนาวจัดนะคะ การทานของมันเนี่ยจะทำให้ร่างกายอบอุ่นขึ้นนะคะ คนที่นี่จึงนิยมทานของมันกันค่ะ หลังอาหารเราก็มากินยาสมุนไพรจีนเซตนี้กันนะคะ ใกล้หมดแล้วนะ อีกนิดเดียว และเราออกเดินทางยาวๆกันไปที่เมืองลี่เจียงนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 3-4 ชั่วโมงเลยนะ แวะซื้อสตรอเบอรี่ตรงจุดพักรถมานะคะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ที่ชาวบ้านเอามาขายนะ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ ราคา 3 กล่อง 20 หยวนนะ และตรงนี้เป็นหนึ่งในลานรัฐบาลที่เราจะต้องแวะเข้าตามโปรแกรมนะคะ ที่นี่เป็นร้านบัวหิมะค่ะ จะมีบริการแช่เท้าด้วยน้ำสมุนไพรร้อนด้วยนะคะ สบายเท้ามากๆเลยค่ะ ส่วนสินค้าที่เขาขายเนี่ยเราจะซื้อหรือไม่ก็ได้นะ แล้วแต่ความชอบค่ะ ไม่มีบังคับนะ ต่อมาค่ะ จุดนี้เรียกว่าสระมังกรดำ เป็นสวนสาธารณะในย่านเมืองเก่าลี่เจียงค่ะ ก็เป็นสถานที่พักผ่อนเดินเล่นของชุมชนนะคะ เขาเล่ากันว่าสมัยก่อนมีคนเห็นมังกรสีดำขึ้นมาจากสระน้ำนี้นะคะ จึงเป็นที่มาของชื่อสระมังกรดำค่ะ จากจุดนี้นะคะ เดินเรื่อยๆจะไปถึงเมืองโบราณลี่เจียงได้เลยนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะ เมืองโบราณลี่เจียงเนี่ยได้ฉายาว่าเป็นเมืองโบราณสุดคลาสสิก ดินแดงเวนิสแห่งโลกตะวันออก ได้รับการขึ้นทะเบียนจากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกโลกด้วยนะ ที่นี่มีคูคลองลำธารไหลผ่าน อาคารบ้านเรือนเป็นแบบจีนโบราณนะคะ แล้วก็เป็นตลาดใหญ่และเป็นตลาดที่ผู้คนนักท่องเที่ยวนิยมมากๆเลยค่ะ โดยส่วนตัวรู้สึกว่าตลาดนี้น่าเดินมากนะคะ ในบรรดาเมืองโบราณที่วันก่อนๆที่เราเดินกันนะคะ ที่นี่จะรู้สึก เดินสบายกว่าค่ะ มีวงดนตรีโฟกซองกลางตลาดด้วยนะคะ และมีอ่างล้างมือไว้บริการด้วยนะคะ เดินไปเดินมาเห็นร้านขายขนมเปี๊ยะไส้กุหลาบที่นี่มีเยอะมากค่ะ หลายร้านมากนะคะ น่าจะเป็นของยอดนิยมที่นี่ค่ะ ก็เลยลองซื้อมาชิมดูสักกล่องนะคะ ถึงตลาดที่นี่จะชื่อเมืองโบราณนะคะ แต่ร้านค้าร้านขายของเนี่ยไม่ได้โบราณเหมือนชื่อนะ ของขายของกินที่นี่มีแต่ของใหม่ ขนมน่ากินน่าทานเต็มไปหมดเลยค่ะ เป็นตลาดที่เดินเพลินมากนะคะ มีร้านแต่งหน้าทำผมชุดโบราณด้วยนะคะ เดินตามหาร้านชานมไข่มุกกินกันนะคะ แต่แปลกมากเลยค่ะ เดินหาไม่เจอเลยนะตลาดนี้ ก็เลยกินร้านดั้งเดิมที่ดังในไทยไปก่อนนะคะ เดินชิลที่เมืองโบราณกันแล้วนะคะ ก็ได้เวลาทานมื้อเย็นกันค่ะ มื้อนี้จะเป็นมื้อพิเศษของโปรแกรมทัวร์นะคะ พอมาถึงเนี่ยร้านก็จัดโต๊ะไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะ และมื้อนี้คือสุกี้ปลาแซลมอนนะคะ ก็จะมีปลาแซลมอนให้คนละ1จานนะ เป็นมื้อที่ทุกคนค่อนข้างจะ happy พอสมควรนะคะ เพราะว่าทานอาหารแบบเดิมๆเหมือนกันมาหลายวันแล้วนะคะ มื้อนี้ได้เปลี่ยนบ้างก็รู้สึกดีค่ะ และก็ยังจะมีเนื้อหมูมาเสริมให้อีกนะคะ ยังไม่พอค่ะ ยังมีพวกของทานเล่นนะคะ มีเกี๊ยวซ่า มีไข่ตุ๋น มีของทอดนะคะ มาเสริมให้ค่ะ มื้อนี้ก็สนุกสนานจุ่มกันฉ่ำๆไปเลยค่ะ ทานกันอิ่มแล้วก็ได้เวลาเข้าโรงแรมนะคะ คืนนี้เรานอนกันที่นี่ค่ะ
เราได้ห้องนี้ 8412 แต่ ต้องลากลงมานะคะ โอ้ ทางชันอยู่นะเนี่ย ไปดูห้อง อ๋อ วันนี้ได้ห้องเล็กอ่ะ
มันเป็นโฮสเทล
ห้องที่นี่เหมือนเป็นโฮสเทลอ่ะ มันเป็นแบบเหมือนแค่ตึกแถวอ่ะ ที่กลางกระเป๋ามีแค่นี้ แล้วก็เตียงก็ใหญ่นะ ทีวีจอใหญ่มาก มีแอร์ ห้องน้ำ ห้องน้ำก็แยกแห้งเปียก อ๋อ แยกเป็น3ส่วน ก็ห้องเล็กๆอ่ะ เดี๋ยวไปดูข้างนอก ลากขึ้น ลากลง ตอนลากขึ้นน่าจะหนักนะ ลำบากอยู่นะ
ไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่
ห้องวันนี้เล็กมากค่ะ โอเค เดี๋ยวเข้าห้องก่อน
อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ 5 ของทริปแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่ต้องตื่นเช้ามากๆนะคะ Morning Call วันนี้ตี 4เลยนะ ตามโปรแกรมเนี่ยเราจะต้องได้ขึ้นภูเขาหิมะมังกรหยกนะคะ เสื้อผ้าที่เตรียมมาสำหรับวันนี้ก็คือ 4 ชั้นไปเลยนะ Heattech ลองจอน เสื้อบุขน แล้วก็เสื้อขนเป็ดนะคะ แล้ววันนี้เราล้อหมุนกันตี 5:30นะคะ ไปค่ะ ออกจากโรงแรมมาก็เจอหิมะตกอย่างเยอะแต่เช้าเลยค่ะ มาถึงหน้าอุทยานแล้วนะคะ จากตรงลานจอดรถเนี่ยเราจะต้องเดินเข้าไปที่ตัวอาคารเพื่อไปต่อคิว รอขึ้นรถของอุทยานเข้าไปยังจุดขึ้นกระเช้าอีกทีนะคะ และตอนนี้คือไม่คาดคิดมาก่อนเลยว่าหิมะจะตกหนักขนาดนี้นะคะ ตกแต่เช้าเลยค่ะ
ตอนนี้เรากำลังเดินไปต่อคิวกันนะคะ หิมะตกแบบแรงมาก หิมะตกเยอะมาก
รองเท้าเปียกแล้วมันจะหนัก
เข้ามาในตัวอาคารแล้วนะคะ ไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้นะ นี่ขนาดเรามาคิวแรกแต่เช้านะคะ วันนี้คือคนมาเที่ยวเยอะมากจริงๆนะคะ นี่ขนาดไม่ใช่วันหยุดนะ และตอนนี้สภาพอากาศบนท้องฟ้าคือมืดมนมากนะคะ มองไม่เห็นอะไรเลยนะ
ตอนนี้เหมือนเกิดเหตุไม่คาดฝันนะคะ เราอาจจะไม่ได้ขึ้นภูเขาหิมะ เพราะว่าหิมะตกหนักมากนะ กระเช้าปิดนะคะ ตอนนี้ก็เลยจะไปหุบเขาพระจันทร์สีน้ำเงินแทน แต่ก็ไม่รู้ว่าสักพัก อากาศจะเปิดแล้ว
กระเช้าจะ
กระเช้าจะเปิดหรือเปล่า
เปิดหรือเปล่า
<laughs> ลุ้นลุ้นมาก
ถ้ากระเช้าไม่เปิดเราก็ฟรีครับ
เราก็ เสียเลยอ่ะทริปนี้ คือไฮไลท์มากเลยนะหิมะมังกรหยกอ่ะ ถ้าไม่ได้ขึ้นเราคือต้องมาซ่อมเหรอ ซ่อมไหม ไม่สิเราต้องได้ขึ้น
เชื่อมั่น
และตอนนี้พวกเรายังคงต่อคิวกันไปเป็นชั่วโมงเลยนะคะ โดยที่ไม่รู้ชะตากรรมของโปรแกรมในวันนี้กันเลยค่ะ และตอนนี้หิมะก็ตกเบาบางลงแล้วนะคะ พวกเราก็ได้ขึ้นรถของอุทยานเข้ามาข้างในกันแล้วค่ะ จะเห็นว่าสองข้างทางนี้คือ หิมะเต็มหนามากๆนะคะ ช่วงเวลา2ชั่วโมงที่เราอยู่ในอาคารนี่คือภายนอกอะตกหนักมากๆนะคะ และตอนนี้เราก็ได้ทราบกันแล้วนะคะว่ากระเช้าใหญ่นั้นได้ประกาศปิดไปแล้วอย่างเป็นทางการนะคะ เนื่องจากสภาพอากาศด้านบนนั้นแย่มากนะ ยังคงมีกระเช้าเล็กที่ยังเปิดให้บริการถึงแค่ตอนเที่ยงนะคะ และกระเช้าเล็กก็ไม่ได้ขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแบบที่เราคิดไว้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าตอนนี้รู้สึกเฟลมากๆเลยค่ะ และณตอนนี้ก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ากระเช้าเล็กจะมีตั๋วให้พวกเราขึ้นกันหรือเปล่านะคะ และระหว่างรอนะคะ พวกเราก็เพลิดเพลินตื่นเต้นกับการได้สัมผัสหิมะครั้งแรกในชีวิตกันอยู่นะคะ คือเราอยู่เมืองร้อนมาทั้งชีวิตนะ เจอหิมะครั้งแรกแบบนี้ก็เป็นสิ่งแปลกใหม่มากนะคะ ตอนนี้รู้สึกฟินลืมความเซ็งไปชั่วขณะเลยค่ะ และเราจะขึ้นรถสีเขียวของอุทยานเข้าไปที่หุบเขาพระจันทร์สีน้ำเงินข้างในกันนะคะ และหิมะยังคงตกต่อไปไม่หยุดนะคะ ตกมาเรื่อยๆเลยค่ะ
ทริปนี้เฟลแล้วนะคะ เราไม่ได้ขึ้นภูเขาหิมะมังกรหยกแล้วนะ เฮ้ย อุตส่าห์อยากมาอยากขึ้นหิมะมังกรหยกมาก แต่ด้วยสภาพอากาศที่มันก็ควบคุมไม่ได้นะ ก็เลย มาอยู่ตรงนี้แทนค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาจะพาไปดูการแสดงต่อ อดขึ้นจริงๆอ่ะ เสียใจอ่ะ
ขึ้นเล็กขึ้นใหญ่ก็ไม่ได้ขึ้น
และตรงนี้ก็คือหุบเขาพระจันทร์สีน้ำเงิน แต่เนื่องจากว่าตอนนี้หิมะตกหนักนะคะ มันก็เลยไม่ตรงปกอย่างที่ดูมานะ มันเป็นแบบนี้ แต่น้ำใสมากเลยนะคะ น้ำยังใสอยู่ และถ้าดูจากในรีวิวนะ จะเห็นภูเขาอยู่ตรงนี้ จะเห็นภูเขาหิมะมังกรหยกอยู่ข้างหน้านี้ แต่ว่าฟ้าปิด ขึ้นข้างบนไปก็คงไม่เห็นอะไร น้ำตกชันๆนะคะ เหมือนปามุคาเล่เลยค่ะ แต่ไม่ใช่นะ แต่ว่าน้ำน้อยมากตอนนี้
และจุดนี้เรียกว่าหุบเขาพระจันทร์สีน้ำเงินนะคะ แต่ในวันนี้คือไม่ตรงปกในแบบที่เคยดูไว้นะ จุดนี้ที่คาดคิดไว้อะคืออีกแบบหนึ่งนะคะ ไม่คิดว่าจะมาเจอวิวหิมะตกขาวไปหมดแบบนี้ค่ะ แต่ถึงยังไงธรรมชาติก็ยังมีความสวยงามเสมอนะคะ จุดนี้นะคะเราสามารถถ่ายรูปกับน้องจามรีได้นะ ค่าบริการคนละ 50 หยวนค่ะ และตอนนี้เราไม่ได้ขึ้นกระเช้าแน่นอนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเที่ยวตามแผนกันต่อไปค่ะ ไปจุดที่2กันต่อนะคะ ตรงนี้เป็นจุดที่2ในหุบเขาพระจันทร์สีน้ำเงินนะคะ ก็จะมีมุมถ่ายรูปเยอะกว่าจุดแรกหน่อยนะคะ
ตรงนี้ก็มีจามรีเหมือนกัน แต่คนเยอะมากนะคะ
คิดว่าโชคชะตาท้องฟ้าน่าจะลิขิตมาแล้วนะ ไม่ให้เราได้ขึ้นไปนะคะ แต่อย่างน้อยการมาทริปนี้ก็ได้มาเจอหิมะแรก ได้มาจับหิมะเล่น ได้เจออุณหภูมิติดลบครั้งแรกนะคะ ก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วค่ะ สมมติว่าเราได้ขึ้นไปนะ แล้วไปเจอพายุหิมะ ไปเสี่ยงอันตรายอาจจะเป็นผู้ประสบภัยก็ได้นะคะ คิดไปก็ปลอบใจตัวเองนะ ไม่แน่นะคะ โชคชะตาอาจจะทำให้เรากลับมาซ่อมก็ได้นะคะ อีกสักครั้งค่ะ และก็ได้เวลาทานมื้อเที่ยงกันค่ะ ในขณะที่หิมะยังคงตกต่อไปไม่หยุดนะคะ มื้อนี้เป็นชาบูต้มยำค่ะ ถูกใจคนไทยเลยนะ มื้อนี้มีผักเส้นเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ ใครชอบอะไรเลือกตามใจได้เลยค่ะ จะเป็นหม้อของใครของมันนะคะ ส่วนเนื้อสัตว์เนี่ยเขาก็จะมีให้เราคนละ1จานนะ ก็โอเคนะคะ อากาศหนาวๆแบบนี้มาทานชาบูร้อนๆ ก็ฟินดีเหมือนกันนะคะ หลังจากทานกันเสร็จแล้วนะคะ ก็มาจับจองที่นั่งเตรียมชมการแสดงยิ่งใหญ่อลังการกันนะคะ นี่เป็นการแสดงของผู้กำกับชื่อดังชื่อว่าจางอี้โหมนะคะ แอร์บอกว่าเราไม่รู้จักเขาหรอกนะคะ แต่จะหาโอกาสแบบนี้จากที่ไหนได้อีกนะ ชมการแสดงไป ท่ามกลางหิมะตกโปรยปลายแบบนี้นะคะ โดยมีฉากภูเขาหิมะมังกรหยกอยู่ด้านหลังคืออลังการมากนะ เขาบอกว่าการแสดงนี้ใช้นักแสดงมากถึง 600 คนเลยนะคะ ถึงแม้จะฟังไม่ออกนะ ก็นั่งชมความอลังการของฉากไปเพลิดเพลินได้อยู่นะคะ อารมณ์เหมือนดูละครเวทีที่ใช้ฉากจริงนะคะ เรียวๆค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับโปรแกรมเที่ยวในวันนี้ เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อยาวๆไปที่เมืองชู่ส่งกันนะคะ เมืองนี้เป็นเมืองที่อยู่ระหว่างต้าลี่กับคุนหมิงค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 4 ชั่วโมงเลยนะ ก่อนเข้าที่พักมาแวะทานมื้อเย็นกันที่เมืองต้าลี่ค่ะ เมืองนี้เป็นเมืองที่เรามานอนกันในคืนที่2นะ อาหารมื้อนี้คือเยอะอลังการมากๆเลยค่ะ แล้วก็อร่อยมากๆด้วยนะคะ แตกต่างจากมื้อก่อนๆเหมือนกันนะ ห้องของเราวันนี้นะคะ
ตั้งแต่10ไปทางนู้นครับ
702ค่ะวันนี้
10ตั้งแต่10ไปทางนู้นครับ
ห้องกว้างนะวันนี้ วันนี้ได้ห้องใหญ่นะคะ ไม่เหมือนห้องเมื่อวาน ห้องเมื่อวานเล็กมาก
เมื่อวานมันเป็น hotel
เตียงก็น่าจะ6ฟุต
แต่ดี เล็ก เล็กแต่ดีนะ
มีโต๊ะ มีที่จิบน้ำชานะคะ เหมือนห้องที่แชงกรีล่าห้องใหญ่ๆ มีพื้นที่
ดูวิวนี่สิ
พื้นที่ห้อง
เราเห็นวิวเมืองนะครับ
วันนี้เราอยู่ห้องริม
อ๋อ ได้วิวเมือง อันนี้คือเมืองชู่สงนะคะ
สีสัน
เมืองนี้ชื่อเมืองชู่สง เป็นเมืองอยู่ระหว่าง ต้าลี่กับคุนหมิง ในห้องน้ำก็ธรรมดานะคะ ไม่ได้กว้างมาก
ห้องน้ำเมื่อคืนกว้างกว่า
ห้องน้ำของ ที่เมื่อคืนกับที่แชงกรีล่าจะกว้าง ที่นี่ธรรมดา
โรงแรมเนี่ย
พรุ่งนี้ เช้าอีกแล้ว morning call ตี 5:30ออก 7:30เช้าทุกวันเลยอ่ะ แต่พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะกลับกรุงเทพกันแล้วนะคะ วันนี้ขอตัวไปนอนก่อน เหนื่อยมาก
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะ และนี่คือวันสุดท้ายของทริปแล้วนะคะ หน้าตาอาหารเช้าของโรงแรมวันสุดท้ายก็จะเป็นอย่างนี้นะ หน้าตาก็จะคล้ายๆกับวันก่อนๆนะคะ ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะ และเราออกเดินทางกันต่อนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงไปที่เมืองคุนหมิงกันค่ะ ก็วันนี้เราจะบินกลับในช่วงเย็นนะคะ ก่อนกลับก็จะมีพาไปแวะลานรัฐบาล1ลานนะคะ ตามโปรแกรมแล้วก็มีพาไปเดินถนนคนเดินของตัวเมืองคุนหมิงกันค่ะ ไปดูกันเลยนะ และเราก็มาแวะลานรัฐบาลตามโปรแกรมในวันนี้อีก1ร้านนะคะ อันนี้จะเป็นร้านขายหยกนะ ภายในจะถ่ายไม่ได้นะคะ และต่อด้วย อาหารมื้อสุดท้ายของทริปนี้นะคะ เป็นอาหารมื้อกลางวันนะ มื้อนี้เป็นมื้อพิเศษนิดนึงค่ะ เขาบอกว่าเป็นอาหารยูนนานนะ แต่ก็ไม่พลาดไข่เจียวเหมือนเดิมนะคะ จะต้องมีทุกมื้อค่ะ มื้อนี้จะมีความพิเศษตรงที่จะมีกุ้ง มีเป็ด มีหมูกรอบเข้ามาด้วยนะคะ ก็อร่อยนะ ไม่ต่างจากมื้อก่อนๆนะคะ อร่อยทุกมื้อค่ะ และทางทัวร์เขาแจกกระเป๋าลาบูบูนะคะ คนละ1ใบนะ น่ารักมากๆเลยค่ะ และมาต่อกันที่จุดสุดท้ายของทริปนี้นะคะ ที่นี่คือซุ้มประตูม้าทองและซุ้มประตูไก่มรกตค่ะ คือตรงนี้เนี่ยจะเป็นถนนที่เก่าแก่ที่สุดในตัวเมืองคุนหมิงนะคะ ก็จะมีซุ้มประตูม้าประตูไก่ที่มีอายุมากถึง 400 ปีเลยนะคะ เขาบอกสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิงค่ะ และเราก็โดนชานมไข่มุกตกร้านแรกเลยค่ะ
นี่นะคะ ชานมไข่มุก signature
被幸福填满的甜，快来品尝这冬日暖阳的双倍快乐。
อร่อยมาก เรานั่งได้ไหมเนี่ย
และในถนนย่านการค้าแห่งนี้นะคะ จะเป็นแหล่งขายเสื้อผ้าแบรนด์เนมนะ ทั้งของจีนของต่างประเทศนะคะ มีพวกเครื่องประดับอัญมณี ร้านเครื่องดื่ม ร้านขายอาหารพื้นเมืองนะคะ ขายของขายที่ของที่ระลึกนะคะ แล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆ มีห้างสรรพสินค้า เยอะแยะมากมายเลยค่ะบริเวณนี้ คือเป็นถนนการค้าที่น่าเดินมากๆนะคะ ถ้าได้มีเวลาเยอะกว่านี้คงจะได้ของกลับมาเยอะเลยค่ะ
ตรงนี้เหมือนเป็น
แผนที่
แผนที่ของ โซนช้อปปิ้งเหรอคะ
โซนเมืองเลย
โซนเมืองของคุนหมิงเหรอ เจ๋งนะเนี่ย ดูดิ แต่เราดูไม่เอง ดูไม่เป็นนะ
นี่ประตูเมือง
นี่เหรอประตูเมือง อ๋อ เก๋ดี
จบแล้วนะคะสำหรับทริปเที่ยวจีน เมืองคุนหมิง ต้าลี่ลี่เจียง แชงกรีล่า กับทัวร์นะคะ ทั้งหมด 6 วัน 5 คืนนะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับใครก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กันด้วยนะคะ และเราก็ออกเดินทางจากคุนหมิงนะคะ เดินทางสู่สุวรรณภูมิ ใช้เวลาประมาณแค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ แล้วก็ถึงเมืองไทยกันแล้วนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย